The world on this day.
ทีมชาติบราซิลสร้างประวัติศาสตร์ด้วยการคว้าแชมป์ฟีฟ่าเวิลด์คัพถ้วยรางวัลใหญ่ที่สุดของโลกในการแข่งขันฟุตบอลเป็นสมัยที่ ห้า ในวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันสอง ด้วยการเอาชนะเยอรมนีอดีตแชมป์ สาม สมัยในขณะนั้นไปได้ สองต่อศูนย์ ด้วยการยิงประตูของโรนัลโดนักเตะระดับตำนานอีกคนของบราซิล ฟุตบอลโลก สองพันสอง เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่มีเจ้าภาพจัดการแข่งขัน สอง ประเทศคือญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ โดยนัดชิงชนะเลิศระหว่างบราซิลและเยอรมนีจัดขึ้นที่โยโกฮาม่าประเทศญี่ปุ่น บราซิลเป็นทีมชาติที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในฟุตบอลโลก โดยชนะเลิศทั้งสิ้น ห้า สมัยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ และ สองพันสอง นอกจากนี้ยังทำอีกหลายสถิติในฟุตบอลโลกได้แก่ ชนะมากที่สุด เจ็ดสิบสาม นัดจากการลงเล่น หนึ่งร้อยเก้า นัด ทำผลต่างประตูได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ลูก ทำคะแนนได้ถึง สองร้อยสามสิบเจ็ด แต้ม และแพ้เพียงแค่ สิบแปด นัดเท่านั้น บราซิลเป็นเพียงทีมชาติเดียวที่ลงแข่งขันฟุตบอลโลกครบทุกครั้ง บราซิลเป็นเพียงชาติเดียวที่ชนะเลิศฟุตบอลโลกบน สี่ ทวีปที่แตกต่างกัน ได้แก่ หนึ่ง สมัยที่ยุโรปที่ประเทศสวีเดน หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด หนึ่ง สมัยที่อเมริกาใต้ประเทศชิลี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง สอง สมัยที่อเมริกาเหนือประเทศเม็กซิโกปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ และสหรัฐอเมริกา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ และ หนึ่ง สมัยที่เอเชียประเทศเกาหลีใต้และญี่ปุ่นปี สองพันสอง พวกเขาเป็นหนึ่งในสามทีมชาติร่วมกับฝรั่งเศสและอาร์เจนตินาที่ชนะเลิศการแข่งขันครบ สาม รายการใหญ่ของฟีฟ่าได้แก่ ฟุตบอลโลก Confederations Cup และโอลิมปิกฤดูร้อน พวกเขายังครองสถิติไม่แพ้ใครติดต่อกันมากที่สุด สามสิบห้า นัด ร่วมกับทีมชาติสเปน
The world on this day. This is the independence concept of thaipost newspaper.